คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องมุกเช่นเคยนะคุณผู้ชมวันนี้อยู่กันที่เกม Great Rhino Megaways นะคุณผู้ชมหรือเกมน้องแรดนั่นเองเนาะน้องไม่ได้แรดหมายถึงเกมแรด <laughs> เข้ามาแล้วกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้มุกด้วยนะคุณผู้ชมไปดูตารางการจ่ายกันเลยละกัน ตารางการจ่ายเสือตัวนี้คือรายจ่ายมากสุดเลข10คือรายจ่ายน้อยสุดส่วนแรดคือ Y นะคุณผู้ชมจะปรากฏในแถวที่ 2 3 4 5 เนาะและเหรียญตัวนี้คือ
Okay.
scatter มา4เหรียญขึ้นไปก็จะทำให้เกิดหมุนฟรีนะ แล้วก็รายการจ่ายต่างๆของเขาก็ อ่านไม่ออกหรอกคุณผู้ชม <laughs> วิธีชนะเขาคือเยอะมากๆคุณผู้ชมแต่เรารอลุ้นกันอีกทีนึงเพราะเขาจะสุ่มไปเรื่อยๆนี่เห็นไหม โอเค เราไปเริ่มกันเลยวันนี้จะซื้อ free spin นะคุณผู้ชม ก่อนอื่นมุกขอซื้อในราคา 2,000 ไปเลยคุณผู้ชม คือเอาจริงๆแล้วนะเท่าที่แบบมุก free spin มาไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ แต่มุกก็รับไว้แต่เพียงผู้เดียวคุณผู้ชม <laughs> พูดทำไมวะ สุ่มไหมคุณผู้ชม ไม่สุ่มหรอกเลือกอันนี้ดีกว่า เราดู โอ้โห สุ่มเป็น10หมุนฟรี ตัวคูณ10โอ้เศร้าเลย ที่มุกไม่สุ่มเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เพราะมุกไม่เคยประสบความสำเร็จเลย คูณ6แล้วไปเลยโอ้พี่คองโอ้ไฮยีน่าแถวแรกไฮยีน่าโอ้ไฮยีน่าไม่มาคุณผู้ชม บวกเป็นรางวัลซุปเปอร์บวกมา920คุณผู้ชมไปกันต่อ โอ้ฟลามิงโก้ค่ะแถวแรกอะ เฮ้ยคุณผู้ชม อย่านิ่งอย่างนี้นะใจคอไม่ดี ไปต่ออูดได้เป็นตัว Q อยู่ยังดีตัว K แถวแรก อูตัว K ไม่มา อูฟลามิงโก้ฮัลโหล โอ้ฟลามิงโก้ค่ะแถว3อีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเท่านี้ไม่ได้นะไม่น่ารักนะ อีก2ครั้ง อีก2ครั้งขอ combo รัวๆก่อน ขอ combo ก่อนโอ้ยบวก10มาโอเคคูณ9แล้วไปต่อ คูณ10หมดแล้วคุณผู้ชมครั้งนี้คือเราขาดทุนไปประมาณ880ป่ะประมาณนี้แหละคุณผู้ชม โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราซื้อใหม่คุณผู้ชมเมื่อกี้เราน่าจะเกิดการผิดพลาดอะไรสักอย่าง
Okay.
something like that มุกจะขอซื้อที่ราคา 2,000 อีก1ครั้งคุณผู้ชมลองดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไง มันต้องไม่ใช่แบบนี้แหละ <laughs> มันต้องไม่พลาดคุณผู้ชมเราจะไปที่หมุนฟรี10ครั้งตัวคูณ5เหมือนเดิม นั่น เท่ากันถ้าเรากดหมุนสุ่มก็ได้เท่ากันเท่าเดิม เราไม่สุ่มอ่ะคุณผู้ชมบาดเจ็บกับการสุ่มมาเยอะแล้ว <laughs> อุ้ยตัวคิวขาดแถว3ไม่เป็นไรมีไฮยีน่ามากับพี่คอง พี่คอง อุ้ยเป็นเสือคุณผู้ชม พี่คองแถว2พี่คองโอ้พี่คองไม่มาคุณผู้ชมบวกเป็นไนท์มา360ไปต่อ เป็นแรก ตัวเคต้องมาแล้วโอ้โหพี่คองขาดแถว3คุณผู้ชม อีก6ครั้งเอง ฟามิงโก้อย่างนั้นเลยโอ้คุณผู้ชมบวกมาอีก 1,100 ไปต่อ นี่ โอ้คุณผู้ชมเป็นเมกาบวกมา804ยังไงอู เนี่ยถ้ามีจระเข้มาแถว4นี่คือดีเลยนะเนี่ยแต่จระเข้ไม่มาคุณผู้ชมได้ตัวเคอยู่ จระเข้มาแล้วคุณผู้ชม ยังไงต่อคูณ13ไปแล้วตอนนี้บวกซุปเปอร์มา 1,100 เย้ อีก3ครั้ง เอาไม่นิ่งสิ คอมโบให้ก่อน ตัวเจมาอย่างนั้นเลยตัวแถวแรกต้องเป็นพี่ตอระเข้แล้ว ตอระเข้แถวแรกตอระเข้ ตอระเข้จริงๆคุณผู้ชม ตอนนี้เรา บวกมาเท่าไหร่แล้วอ่ะซุปเปอร์มาอีกแล้วคุณผู้ชมบวกมาอีก954ครั้งสุดท้ายแล้วพี่คองหูคุณผู้ชมพี่คอง ตอระเข้ ตอระเข้โอ้ตอระเข้ไม่มาคุณผู้ชมบวกมาอีก640ซื้อฟรีสปินครั้งนี้ก็คือน่ารักอยู่ ก็คือน่ารักกับมุกอยู่ไม่ได้ใจร้ายกับมุกเกินไปนะคุณผู้ชมก็คือครั้งแรกคือใจร้ายกับมุกมากเกินไป มุกเสียใจ <laughs> คืออะไรคะเมื่อพรรณนาสำหรับเกมเนี้ยมุกคิดว่าเอาเป็นประมาณนี้ดีกว่านะคุณผู้ชมมุกก็ไม่อยากไหลไปเยอะกลัวโดนดูดคืนเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีแรงในการทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เป็นประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมถ้าใครอยากร่วมสนุกก็คลิกลิงก์ด้านล่างเนาะลาไปก่อนนะบ๊ายบาย